สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ปอมมี่นะคะ วันนี้พบกับเอ่อปอมมี่และทีมงานอยู่ที่บูธเมกะบางนานะคะ วันนี้เราจะมาดูรถตู้เอ่อ XLT นะคะ มาดูข้างในกันเลยเอ่อตัวภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้าดีไซน์แบบพรีเมียมนะคะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ความพิเศษก็คือจะผ่อนแรงนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ไม่หน่วงแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกสามารถพับเป็นออโต้ได้ด้วย มีระบบ smart keyless ให้ด้วย เวลาที่เราจะล็อกเราก็แค่กดตรงนี้ เวลาที่เราจะปลดล็อกเราก็สอดมือ ก็สามารถปลดล็อกได้แล้ว
Smart Keyless
ใช่ smart keyless นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น double cab สี่ประตูนะ เป็นเกียร์ออโต้ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท มาดูตรงข้างหลังอ้อลืมไป ล้ออัลลอยจะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้ว นี่ใหญ่แบบนี้เลยพี่ เป็นยางแบบ Bridgestone อ่ะเรามาดูขนาด
สองห้าห้า
อ่า สองห้าห้า ยาง Bridgestone เนี่ยดีมากเลยนะพี่ ตัวนี้ก็จะแบบขับนุ่มนิ่มเงียบนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้มันจะมีบันไดข้างท้ายให้ด้วย
อ๋อ มีบันไดด้วย
อ่า เวลาเราเหยียบนี้กันสะดวกสบาย หรือว่าเวลาที่เราจอดติดกำแพงเงี้ย พี่จะขึ้นท้ายกระบะพี่ขึ้นไม่ได้ พี่ขึ้นตรงนี้เลย
โอเค
เออ อ่ะ มาดูข้างหลัง ข้างหลัง มันจะมีกล้องกล้องหลังให้ด้วยเซนเซอร์
มีกล้องหลังด้วยนะ
เซนเซอร์หลัง ใช่ ตัว XLT จะมีกล้องหลังให้ด้วย แล้วก็มีกันชนหลัง มีกันชนหลังให้ด้วยนะ โอเค อันนี้จะมีไว้ที่อันนั้นด้วยนะ มีมาตรวัดให้ด้วย เวลาเราแบบสิ่งทำสิ่งก่อสร้างอันเนี้ย เนี่ยเขามีมาตรวัดให้ด้วย พี่เห็น
มีมาตรวัดด้วยเหรอ
อ่า พี่ต้อง
เขาวัดอะไรยังไงเหรอ
พี่พี่ มี มีมาตรวัดให้ด้วย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ เวลาเราไปทำงานสิ่งก่อสร้างเงี้ย
อ๋อ
มาวัดได้ อันนี้ก็เป็นที่ยึดไม้ เวลาเราจะเลื่อยไม้เงี้ย เนี่ย นี่
โอเค
ด้านนู้นก็มีนะพี่
ครับ
แล้วเราก็ปิด โอเค ต่อไปก็ อันนี้เป็นข้างๆตัวรถเนาะ อ้อ ตัวนี้มี wireless charger ให้ด้วยนะพี่
Wireless Charger ด้วยใช่ไหม
ใช่ เป็นที่ชาร์จไร้สายพี่ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด
หก speed นะ
เครื่องสองพัน อ่ะ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ถือว่าเครื่องแรงเลย
อืม
แรงเลย มีที่วางแขนให้ด้วย แล้วก็มีเอ่อแอร์แบ็กให้ด้วยเป็นคู่หน้า
ครับผม
ใช่ ความปลอดภัยครบครัน
สวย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 
ใช่ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เติมน้ำมันมาดูน้ำมันเลยตัวนี้เติมน้ำมันได้ถึง บี ยี่สิบ maximum สุด ดีเซลธรรมดาเติมได้ บี เจ็ด เติมได้
อ๋อ บี ยี่สิบใช่ไหม
ใช่ บี สิบ เติมได้ บี เจ็ด เติมได้ เติมได้ถึง บี ยี่สิบ เนี่ย max สุดละ
โอเค
โอเค
ดูข้างหน้าหน่อย
เรามาดูข้างหน้าตรงนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ
หน้าสวยมากนะ
ข้างหน้าเนี่ยสวย เพราะว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัดกับดำด้าน ตัดกัน แล้วก็ตัวส่วนของโคมไฟจะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบ มีไฟ daylight ให้ด้วยเป็นรูป C clamp รูป C clamp เนี่ยนะตัว C เนี่ยถ้าเปิดไฟนะสวย
ดู
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ
โอเคโอเคโอเค
มีงบ หมื่นเก้า ก็เป็นเจ้าของน้องได้แล้ว
หมายถึงดาวหมื่นเก้าก็ได้แล้วใช่ไหม
ใช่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  หรือว่า เก้าพันเก้าร้อย ก็สามารถเป็นเจ้าของน้องได้แล้ว
โอเค
โปรดีมาก
สี่ประตู
สี่ประตูแบบโอ open cab ก็มี สี่ประตูก็มี
ครับผมครับผม
ไปดูรุ่นอื่น
มีรุ่นอื่นด้วยไหม
มีค่ะ เป็นหนึ่งหมื่นบาท